สวัสดีครับวันนี้ของที่บ้านที่อาจมีราคานำเหรียญหลวงพ่อทองอยู่แห่งวัดใหม่หนองพะองมาให้พี่ๆรับชมกันนะครับ เหรียญที่นำให้ชม ก็จะเป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญหลังเสือนะครับปี 2519 เดี๋ยวมาดูลักษณะเหรียญโดยรวมแบบเบื้องต้นเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเจาะห่วง ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทองอยู่แกะพิมพ์ครึ่งองค์หันหน้าตรงนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวหนังสือบอกไว้นะครับหลวงพ่อทองอยู่ วัดหนองพะอง นะครับ อันนี้คือลักษณะของเหรียญด้านหน้า เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ ให้ถ้าสังเกตดูผิวเหรียญก็จะเลี่ยมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ผิวออกแบบ ผิวไฟนะครับผิวไฟนิดๆลุ้งๆนะครับ จะมีเสี้ยนเหรียญนะครับเห็นไหมครับ สภาพถือว่าก็สวยนะครับ 90% โดยประมาณเหรียญที่นำให้พี่ๆชม นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกแต่ละมิติให้พี่ๆรับชม อันนี้คือเหรียญด้านหน้า นะครับ และเดี๋ยวดูขอบเหรียญนะครับ อันนี้คือขอบเหรียญ แล้วก็เดี๋ยวขอบเหรียญอีกแถบหนึ่งนะครับอีกพลิกอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือ ขอบตัวตัดนะครับ และด้านหลังเหรียญ ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับ ที่ระลึกครบรอบ 90 ปี พ.ศ. 2519 ครับแล้วก็เป็นยันนะครับแล้วก็เป็นรูปเสือ ก็คือเขาเรียกกันว่าเหรียญหลังเสือนะครับปี 2519 คือหลวงพ่อทองอยู่ท่านเป็นพระคณาจารย์ที่สุดยอดนะครับพุทธคมนี่ด้านคงกระพันชาตรีเหนียว รวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมก็มีครบทุกด้านนะครับ ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อน่าบูชาแล้วก็น่าสะสมนะครับจัดว่า เป็นพระดีมีอนาคตอีกพระคณาจารย์หนึ่งนะครับที่ วัตถุมงคลในหลายๆรุ่นเนี่ยราคายังไม่แพงครับยังเก็บบูชาสะสมได้ อย่างเหรียญที่นำให้พี่ๆชมราคาก็อยู่ที่หลัก พันต้นๆนะครับก็มีตั้งแต่ร้อยปลายๆถึงพัน หลักพันต้นๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญความเดิม แล้วก็ผู้ที่บูชาแล้วก็ผู้ให้เช่าบูชาเป็นสำคัญนะครับ พอดีผมได้เข้ามาก็มานำเป็นทำเป็นคลิปแนะนำให้พี่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าบูชาแล้วก็น่าสะสม ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับและเดี๋ยวถ้าได้ของสะสมเข้ามาใหม่ก็จะมาทำเป็นคลิปให้รับชมอีกนะครับสวัสดีครับ